สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Tid-Gunpla ครับ วันนี้เราจะมารีวิว high grade 1:144 นะฮะ พลูไทกันดั้มนะครับ จากในซีรีส์ของ Gundam Build Metaverse นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล่าสุดที่ได้เอามารีวิวกันนะครับสำหรับลูกเล่นนะครับของตัวพลูไทกันดั้มนะครับ ก็จะแบ่ง ออกเป็นหลักๆก็คือ 2 ส่วนในส่วนของที่เป็นตัวหุ่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นชุดเกราะนะครับในส่วนของตัวหุ่นนะฮะก็จะเป็น ตัวนี้นี่ ตัวหุ่นเป็นตัวเล็กๆจิ๋วๆนะครับ อุปกรณ์ที่จะมีให้นะครับ ก็คือจะเป็น beam saber นะครับ ตัวปืน beam spray gun แล้วก็ part ชิ้นโล่นะครับ ซึ่งตัวของ part ชิ้นโล่เนี่ยก็จะเอามารวมร่างนะครับ เป็นแบบ Mobile Armor ได้ด้วยนะครับ และในส่วนของ PLUTINE Armor นะครับ ก็จะมาในรูปแบบของยานนะครับ พร้อมกับตัว part อาวุธนะฮะที่เป็น เคียวนั่นเองครับ ซึ่งเคียวก็คือ Infortune Skyzer นะครับ ก็เป็นรูปแบบของเคียวยักษ์นะครับ และก็ในส่วนของ part สีขาวนะครับ ที่เป็นในช่วงของไหล่เนี่ย ก็เป็น part อาวุธอีกเช่นเดียวกันก็คือ Break Call Feather นะฮะ จัดได้ว่าตัวนี้ลูกเล่นนะครับ เยอะทีเดียวแล้วก็ราคาไม่ใช่เล่นๆนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูใน ส่วนต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวแบบแยกไปเลย ก็รีวิวแต่ตัวหุ่นตัวเล็กก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย ก็สำหรับตัวหุ่นนะฮะเราก็จะเรียกว่าเป็นคอกันดั้ม2 plus นะฮะ ความแตกต่างก็มีแค่ของเรื่องปีกนะฮะในคลิปเปิดกล่องทำให้ดูไปแล้วว่ามันแตกต่าง อย่างไรนะครับ ในเรื่องของ ปีกเท่านั้นนะฮะสติกเกอร์ก็จะมีตรงนี้นะครับ ส่วนตัวหุ่นก็จะมีสติกเกอร์นะครับที่หัวนะฮะดวงตานะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับที่จะมีสติกเกอร์นะครับ ตรงแพ็คก็จะเป็นที่เสียบของตัว beam saber ซึ่ง beam saber เขาจะมีมาให้ 2 ขนาดก็เป็น beam saber สำหรับ ตัวปกตินะฮะ high grade 1:144 กับ beam อันสั้นนะครับที่ใช้สำหรับตัวเล็กนะฮะได้ ก็ ถอดออกมานะครับ แล้วก็เสียบ beam saber มันเป็นแบบ แบนนะฮะเป็นแบบแบนไม่ใช่เป็นแบบกลมนะฮะ ติดลงไปนะครับ ก็ เสียบเข้าไปที่มือนะฮะปกติอย่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับ beam saber นะฮะ ตัว beam spray gun นะครับก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะฮะ ก็เป็นปืนนะครับที่เสียบเข้าไปกับมือได้เลย เวลาประกบก็ 2 ชิ้นประกบซ้ายขวานะฮะ เอามาติด ในส่วนของตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็น ร่างแบบ Mobile Armor อีกทีหนึ่งนะครับ ลูกเล่นนะครับของตรงนี้นอกจากจะเป็นเหมือนหัวเครื่องบินแล้วเนี่ยก็เป็นโล่เมื่อกี้อีกนะครับแล้วเมื่อเราสลับสับเปลี่ยนนะครับฝั่งเนี่ย แล้วก็เอามาติดอย่างเงี้ย ใส่ที่ แพ็คด้านหลังซึ่งจะมีรูตรงนี้พอดีนะครับ เอามาประกบตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ก็เป็นปีกนะครับให้แพ็คหลังได้เดี๋ยวนี้ต้องเอาปืนออกนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกเล่นนะเดี๋ยว เป็นเครื่องบินยังไงเดี๋ยวทำให้ดู ตรงนี้ก็จะมีไอพ่นมาให้1จุดนะฮะขยับไม่ได้นะครับตัวหุ่นก็มาตรฐานนะครับในการขยับเพียงแต่ว่าไซส์อ่ะมันเล็กลงเท่านั้นเองนะครับตัวหัวตัวอะไรก็เป็นเหมือน high grade ทั่วไปเลยนะครับบอลจอยอะไรก็ตามนี้นะครับชิ้นไหล่นะครับไหล่ก็ค่อนข้างจะเล็กลงนะครับก็ในส่วนของไหล่เนี่ยมันจะเอาไปติดเพิ่มนะครับในส่วนของ armor เพิ่มเติม ตรงไหล่เนี่ยมันจะยืดเข้ายืดออกนะฮะเห็นไหมยืดเข้ายืดออกนะครับเพื่อสำหรับใส่เกราะนะครับในตอน ใส่ part เป็นของพลูไทกันดั้มนะฮะนี่ มีชิ้นใส่มาให้นะครับ ตามนี้ จุดขยับของแขนนะครับหมุนได้นะครับพับข้อศอก2จังหวะนะครับตัวข้อมือนะฮะเป็น ball joint นะครับที่มันเกยๆออกมาเพราะว่าเพื่อรองรับในการใส่ของตัวพลูไท armor นะครับ ตรงหลังมือนะฮะก็จะมีร่องนะครับใส่สำหรับเกราะหลังมือเพิ่มนะครับ ในส่วนของช่วงขยับอกเอวเนี่ยเป็น ball joint นะครับทั้งด้านบนนะฮะแล้วก็ด้านล่างนะครับก็ทำให้เพิ่มจุดขยับได้ดีแต่ว่าพอใส่เกราะแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้จริงๆอ่ะหลวมนะฮะหลวมนี่เห็นไหมหลุดทั้งบนทั้งล่างเลยนะนี่ข้างบนแล้วก็หลุดล่างนี่ค่อนข้างจะหลวมนะครับตัวกระโปรงด้านหน้านะครับก็ขยับได้นะครับจะมีเดือยนะครับสำหรับติดเกราะนะครับตัวขานะครับนี่ขยับได้ตามนี้นี่ ตัวเข่าขยับอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ตัวเท้านะครับ บิดได้ไปมานะครับขึ้นลงนะครับแล้วก็พับอย่างนี้นะฮะแบบตรงๆเพื่อที่จะให้เห็น นี่รูเสียบตรงนี้ไว้เสียบสำหรับตัว armor นั่นเองนะครับ อ่ะคร่าวๆก็ตามนี้ในส่วนของการเป็นยานก็จริงๆก็ไม่มีอะไรก็คือคว่ำลงแล้วก็ติด อะไร ติดโล่ เท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับแต่จริงๆอ่ะ ถ้าทำละเอียดตามในคู่มืออ่ะ มันจะต้องพับ บิดขาไปมาอะไรเงี้ยแต่เผอิญว่าเดี๋ยวเรา ก็ทำแบบมักง่ายนะฮะ ตรงนี้น่าจะพับเก็บ นะฮะ น่าจะนะอันนี้ไม่ได้ดูคู่มือนะ ขาก็หมุนกลับไปอย่างนี้ นี่ แล้วก็โยกให้มันอย่างนี้เพื่อเก็บพับขาให้เป็นลักษณะแบบนี้ นี่ นี่ ตัวแขนก็พับอย่างนี้เลยอ่ะเนี่ย หลุดง่ายนะฮะ ตัวบอลจอยเนี่ยหลุดง่ายเลยนะครับ นี่แขนก็พับอย่างนี้นะ พับอย่างนี้ตัวหน้าก็เก็บให้มันดีๆอารมณ์ประมาณนี้แหละ แล้วก็อันเนี้ย เอาใหม่เอาใหม่มันต้องมาด้านนี้นี่ เมื่อกี้ทำผิดก็คือกลับมาอย่างนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็อันนี้ปิดตรงนี้นี่ เพื่อที่ว่าจะได้มีตรงเนี้ยนะครับ เสียบเข้าไปกับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มันจะตรงกับรูก้นพอดีไอชิ้นนี้นะ นี่ ก็จะเป็นในส่วนของ Mobile Armor นะฮะที่เป็นตัวหุ่นนะครับก็ลักษณะประมาณนี้นะฮะก็ไม่ได้ดูเท่อะไรแต่ว่า ก็เป็นลูกเล่นนะครับที่เขาใส่ให้มานะ ต่อมาก็เป็นในเรื่องของ Plutai Armor นะครับ หลายๆคนที่เล่น ซีรีส์ของ Gundam Build ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรนะ Build Diver 2 ใช่ไหม Gundam Build Diver นั่นแหละภาค2นะน่าจะใช่ ก็จะเป็นลูกเล่นในการแบบถอดเกราะนะครับเอามาติดเป็นยานแล้วก็เกราะทั้งหมดก็เอาจะไปติดที่หุ่นนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นขานะเดี๋ยวขอถอดออกมา นี่ ตัวนี้จะเป็นขานะครับเราก็พลิกตรงนี้ออกมาเนี่ยก็จะเป็นเท้าแล้ว นี่ง่ายๆนะครับ ในส่วนของหัวไหล่นะฮะนี่ก็จะเป็นหัวไหล่ ก็จัดพับดีๆนะครับซึ่งพวกนี้ขยับได้นะครับแล้วก็ แยกออกมา เป็น part อาวุธยิงได้อีกต่างหากซึ่งก็เอาจะไปเล่นกับฐาน น่าจะ N Action Base 5 นะครับ เอาไปเล่นคู่กับฐาน ก็แค่หาตรงเนี้ย หาแกนที่มันสามารถเสียบเดือยตรงนี้ได้ติดกับฐานก็จะเป็น part อาวุธที่เป็น part อาวุธบินได้นะครับ ก็มันจะเรียกว่าอะไรนะ Break Core นะฮะ เป็นตัวของ Break Core Feature นะฮะก็เป็น part ปีก ก็ว่ากันไป ต่อไปก็ตรงนี้ก็เป็น part ข้อมือนะฮะนี่เอาไว้ติดข้อมือเดี๋ยวผมดึงแล้วติดทีละส่วนให้ดูดีกว่าง่ายๆสำหรับข้อมือเมื่อกี้นะฮะที่เราได้เห็นไปนะครับเดี๋ยวจะเอามาใส่ ก็คือถอดมือออกก่อนนะครับ แล้วก็ติดข้อมือเนี่ยตรงนี้ลงไปนี่ แล้วก็ เอาข้อมือเดิมใส่ลงไปก็จะประมาณนี้ส่วนเท้านะครับตรงนี้เราพับอย่างนี้เลยนะฮะ พับอย่างนี้เลยเพื่อที่เราจะได้เอาเท้านะครับนี่ ส่วนของท่อนขาครึ่งล่างเนี่ย เห็นไหมมันจะมีแหลมแหลมแหลมตรงนี้ นี่ แหลมๆตรงนี้ มันจะได้เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปตรงๆเลย ถ้าดูจากด้านหลังจะน่าง่ายเพราะว่ามันจะเป็น อันนี้ต้องใส่ข้างนี้ ตัวจีนี่ เห็นไหม มันจะเข้าไปพอดีทีนี้ก็ใส่ให้มันตรงล็อกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวของแขนแล้วก็ ขา ทีนี้หัวไหล่เนี่ย ต้องบอกว่าอันนี้เป็นปัญหาอยู่ทุกตัวเพราะว่าไหล่เวลาเสียบไปอ่ะ มันค่อนข้างจะหลวมนะฮะแล้วหลุดง่ายวิธีของผมก็บีบให้มันแน่นๆนะครับเท่านี้นะครับก็น่าจะได้แบบ พออยู่แหละนะน่าจะอยู่ได้นะครับก็ ใส่ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แต่ว่าเนี่ยมันน่าจะหลวมเนี่ยหลุดแล้วเห็นไหม แล้วผมก็ข้ามขั้นตอนผมลืมใส่เกราะหน้าอกนะครับเดี๋ยวใส่เกราะหน้าอกก่อนแต่เมื่อกี้ก็ทำให้ดูแล้วนะว่ามันหลวม ก็คือข้างนี้หลวมแต่อีกข้างหนึ่งก็ค่อนข้างจะได้อยู่นะครับเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งเป็นนะ เป็นมาตั้งนานแล้วส่วนพาร์ทอาวุธก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวใส่ที่มือนะครับ คือก็ทำใจนะครับสำหรับในส่วนของการใส่เกราะนะฮะ มันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะฮะทำใจใส่เข่าตรงหน้าผากเพิ่มอีกหนึ่งชิ้น นะครับ อันนี้ก็ทุลักทุเลหน่อย ใส่ให้ดูเลยนะฮะ อันนี้กระโปรงด้านหลังนะครับ ก็ใส่กับเดือยนะฮะที่อยู่ด้านหลัง ตัวนี้จะไม่มีกระโปรงข้างนะครับก็เป็นกระโปรงหลังเลย นะฮะ part ของหน้าอกนะครับเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนก็ขอถอดออกมานะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ใส่ตรงนี้นะครับมันจะเข้าพอดีนะครับแต่ว่าเราต้องดึงไหล่นะครับออกมาก่อน แล้วเราก็จะใช้ part อีกชิ้นหนึ่งเนี่ย ล็อกนะครับที่ด้านบน นี่แล้วเราก็ติดแขนนะครับกลับไปเหมือนเดิม ตามนี้ นี่ แล้วเราก็ติดชิ้นส่วนหัวไหล่นะครับเข้าไป เนี่ยต้องบีบให้แน่นๆนะ เพราะมันก็ค่อนข้างจะหลุดทีนี้ก็ ทำอีกฝั่งให้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของท่อนล่างนะครับเรายังต้องติดกระโปรงนะฮะเข้าไป นี่เนี่ย ก็ค่อนข้างจะเป็นเดือยอันเล็กนะฮะติดยากนิดนึงนะฮะ เล็งๆหน่อย นี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับท่อนล่างนะครับ ที่ต้องแยกออกเพราะว่าตอนประกบเนี่ยมันก็หลุดบ่อยเหลือเกินนะฮะเนี่ยอ่ะเกือบจะสมบูรณ์แล้วเพราะเดี๋ยวติด หลังมือนะครับเอาหลังมือชิ้นหลังมือที่อยู่ ด้านข้างนะครับตรงนี้ นี่ ถอดออกมาอันนี้คือใช้มือเดียวเลยนะ นี่แล้วก็จะเป็นชิ้นหลังมือตรงนี้นะครับติดเข้าไป นี่ติดหลังมืออย่างนี้ นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับถ้าเราติดครบสองฝั่ง อีกส่วนหนึ่ง สุดท้ายเพื่อให้ครบสมบูรณ์เราก็ต้องนำ part โล่นะครับ สลับสับเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวให้ยืนก่อน ให้ยืนหันหลังนี่แหละ ก็ใช้วิธีโยกดึงออกมานะครับ ตรงนี้ นี่ ก็ติดที่ด้านหลัง นะครับ อ่ะก็เพียงเท่านี้ ก็ครบแล้วนะครับเป็นตัวหุ่นที่สมบูรณ์นะ ทุลักทุเลหน่อยนะครับ สำหรับตัวหุ่นโดยรวมนะฮะก็ประกอบออกมาก็ได้ประมาณนี้นะฮะ อุปสรรคเหมือนเดิม ก็คือในช่วงของหัวไหล่ หลุดง่ายนะครับ แล้วตัวเนี้ยเอาจริงๆมันสวยนะแล้วความเป็นกันดั้มที่เป็นทรงสีดำเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยมากนักนะครับแต่ เนื่องจากความ แหลมๆความเก้งก้างนะครับทำให้การประกอบเนี่ย ในหลายๆครั้งเนี่ยหมายถึงการประกอบใส่ตัว armor เข้าไปนะ ทำให้ตัวหุ่นเนี่ยมันมีหลายๆจุดที่ หลุดนะฮะเรียกว่าหลุดง่ายนะครับอย่างเช่นก็คือช่วงระหว่างช่วงเอวนะครับ อันนี้หลุดง่ายมากนะครับอย่างเช่นการจัดท่า action อันเนี้ยมันก็จะมีในส่วนของตรงข้อแขนนะครับสีดำๆเนี่ยกับตรงข้อมือเนี่ยมันก็หลุดเพราะว่าตรงข้อแขนกับ ตรงข้อตรงนี้กับตรงช่วงของที่เป็นข้อศอกเนี่ยมันเป็นคนละชิ้นส่วนกันนะครับแล้วมันก็หลุดค่อนข้างจะง่ายเลยแหละนะครับ แต่โดยรวมนะครับ ตัวนี้จัดว่าเป็นตัวหนึ่งที่สวยเลยและถ้าใครได้เก็บของซีรีส์ของ Gundam Build Diver ซีซั่น2นะ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับของตัวเอกก็เก็บกันให้ครบเลยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะฮะ ราคาก็ค่อนข้างจะแรงนะครับสำหรับการที่เป็น high grade นะฮะ แต่ก็เป็นตัวล่าสุดที่คิดว่าน่าจะหามาครอบครองกันนะครับ ในเรื่องของจุดขยับนะครับ ก็จะเหมือนกับตัวของตัวเล็กนั่นแหละนะฮะไม่ได้มีจุดแตกต่างอะไรมากมายนะครับ แล้วก็งานประกอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ประกอบค่อนข้างจะไวนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ในส่วนของคอ ส่วนของคอกันดั้มนะครับจะมากกว่า แล้วก็ชิ้นอื่นๆมันจะเป็น part ที่เป็น part armor ในการประกบกับตัวคอกันดั้มอีกหนึ่งทีนะครับ ก็คร่าวๆตามนี้นะครับ ชอบไม่ชอบอย่างไร คอมเมนต์กันให้ทราบด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ พลูไทน์กันดั้มนะครับ ได้รับการสนับสนุนรีวิวนะจากทางร้าน Gunpla Village มีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคำนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
Hey, oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey.